สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นเจ้าพืชสมุนไพรชนิดนี้นะครับ ต้องร้องอ๋อแน่นอน แต่ก็มีอีกหลายคนครับที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ที่เราเห็นกันอยู่นี้นะครับ เราเรียกว่าต้นแปะตำปึงครับ แต่ก็มีอีกหลายชื่อนะครับ ซึ่งสะดุดหูมากนะครับ เพราะว่าหลายคนตั้งฉายาว่าเป็นสมุนไพรครอบจักรวาล เอาล่ะครับ เพียงแค่ชื่อเนี่ยก็น่าสนใจแล้วครับ เพราะว่าแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่เนี่ยเรียกชื่อต่างกันครับ บางที่อาจจะเรียกว่าต้นแปะตำปึงบ้างนะครับ จักรนารายณ์บ้างนะครับผม แล้วก็ผักพันปีบ้าง จินฉีเหมาเยียโอ้โห มีชื่อเรียกแตกต่างกันไป แต่ก็คือต้นแปะตำปึงที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้ครับ เราจะเห็นได้ว่าต้นแปะตำปึงเนี่ยมีถิ่นกำเนิดมาไกลพอสมควรนะครับ โดยมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศจีนครับ จัดเป็นพันไม้ล้มลุกที่มีอายุได้หลายปีครับ มีความสูงประมาณสัก 30-50 เซนติเมตร สมุนไพรชนิดนี้นะครับ หลายคนเนี่ยให้ขนานนามว่าเป็นสมุนไพรครอบจักรวาล เพราะว่ารักษาได้หลายโรคเลยทีเดียวครับ ในส่วนยอดอ่อนของต้นแปะตำปึงนะครับ ใช้เป็นส่วนผสมนะครับในอาหารหลากหลายเมนูครับ เช่นต้มไก่กระดูกดำนะครับผมโดยนำมารับประทานเนี่ยถือได้ว่าเป็นยาบำรุงชั้นเยี่ยมเลยครับ นอกจากนั้นยังมีสรรพคุณในการรักษาโรคมากมายครับ เช่นคนที่น้ำเหลืองหรือว่าเลือดไม่ค่อยดีนะครับ การรับประทานแปะตำปึงเนี่ยจะช่วยในการฟอกโลหิตครับ ทำให้ระบบโลหิตและก็น้ำเหลืองดีขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ต้นแปะตำปึงเนี่ยมีส่วนช่วยในการขับลมที่แน่นภายในช่องท้องของเราได้ครับ โดยการใช้ใบสดเนี่ยนะครับนำมารับประทานในขณะที่มีอาการ ส่วนใครที่มีอาการผื่นคันตามผิวหนังก็ให้ทำดังนี้ครับ เขาบอกว่าให้นำเอาใบต้นแปะตำปึงนะครับ มาขยี้แล้วก็ชโลมทาบริเวณที่มีอาการคันครับ จะช่วยในการแก้ผื่นคันนะครับ บรรเทาอาการคันต่างๆได้ดีเลยทีเดียว สำหรับใครที่มีอาการปวดท้องอันเนื่องมาจากโรคกระเพาะอาหารนะครับ เขาบอกว่าให้กินต้นแปะตำปึงเดี๋ยวนั้นเลยนะครับผม สักพักเนี่ยอาการปวดเนี่ยก็จะค่อยๆทุเลาลงแล้วก็หายไปได้ครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการขับลมที่แน่นในท้องออกมาได้อีกด้วย ส่วนใครที่มีอาการร้อนในบ่อยๆนะครับ ก็รับประทานต้นแปะตำปึงนะครับ จะช่วยทำให้ระบบหายใจของเราเนี่ยดีขึ้น ไม่เหนื่อยง่าย ไม่หอบนะครับ แล้วก็ช่วยอาการร้อนในได้ดีเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นนะครับยังพบอีกว่าต้นแปะตำปึงเนี่ยสามารถรักษาแผลได้ครับโดยใช้เป็นยาใส่แผลสดเพื่อห้ามเลือดนะครับช่วยในการรักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกช่วยในเรื่องของการสมานบาดแผลรักษาแผลภายนอกได้ และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นครับจากสรรพคุณที่เยี่ยมยอดของต้นแปะตำปึง ส่วนการรับประทานใบต้นแปะตำปึงนะครับก็ไม่ยุ่งยากครับเพียงแค่เด็ดใบสดๆนะครับมากินมื้อละ 5-7 ใบกินเป็นแบบผักเครื่องเคียงหรือว่าจะทำเป็นแกงจืดหมูสับก็ได้ครับ ส่วนใครที่อยากจะรับประทานเป็นแบบเครื่องดื่มก็ทำได้ครับโดยนำเอาใบต้นแปะตำปึงนะครับผมมาปั่นซะก่อนแล้วก็ผสมน้ำผึ้งเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติครับ และนี่แหละครับคือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ถ้าเกิดว่าท่านชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะครับมีความสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราครับ และท่านผู้ชมนะครับที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กับคนที่คุณรักด้วยสำหรับวันนี้เนี่ย Nava DIY ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับและสำหรับคนที่กดติดตามแล้วนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ